สันดานของคน ดูง่ายมากค่ะ ให้ดูเวลาที่ สถานะการเงินมันดีขึ้น ผู้ชาย ให้ดูตอนที่เขาสบาย ถ้าเขายังเหมือนเดิมไม่เจ้าชู้ไม่มีคนอื่นดูแลเราอย่างดีเหมือนเดิมทุกอย่าง เอาเป็นพ่อพันธุ์ได้ ผู้หญิง ให้ดูไว้เลยว่าตอนที่ลำบากเนี่ยยังอยู่กับเราไหม ยังสามารถทนความลำบากกับเราได้หรือเปล่า ยังเหมือนเดิมไหม ยังให้กำลังใจ ยังทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหมความรักเนี่ย แค่นี้ การใช้ชีวิตคู่มันไม่ใช่แค่รักกันก็คือจบ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างบางคนเลิกกันเนี่ยเพราะทัศนคติไม่ตรงกันก็มี อย่างเช่นคู่เรา เราเกือบจะเลิกกันเพราะทัศนคติความคิดมันไม่ตรงกันตอนแรกมันตรงทุกคนแล้วเราก็ไม่ได้คิดหวังว่า มันจะเป็นอย่างนั้นแต่พอทัศนคติมันไม่ตรงกันปุ๊บ เราก็เริ่มปรับจูนแต่ถ้าปรับจูนไม่ได้ก็คือเลิกทางใครทางมัน ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนหนึ่งไปตลอดรอดฝั่ง ทัศนคติมันต้องตรงกันความรักความเข้าใจ การรู้สันดานตั้งแต่เริ่มต้นเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ามารู้ทีหลังแล้วยังฝืนต่อนรกชัดๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดไว้เลยว่า หนึ่งนะคะเราคิดไว้เลยในการคบกับผู้ชายเนี่ย เรารักใครรักจริง สอง ห้ามทำร้ายร่างกายเราเด็ดขาดสามเราไม่ชอบคนพูดคำหยาบแต่ถ้าใครที่ยอมรับได้อันนี้แล้วแต่คุณไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าต่างคนต่างมีความชอบที่ไม่เหมือนกันเราจะมีข้อห้ามที่เราแบบเอ้ยไม่ได้ ถ้าคุณละเมิดกฎที่เราตั้งไว้แบบเนี้ย ก็คือ จบทางใครทางมันวิธีดูสันดานของเราง่ายมากค่ะลองเอาไปทำตามกันดูนะคะหรือไปปรับเปลี่ยนตามวิธีที่คุณคิดว่าโอเคสำหรับคุณมากที่สุดเพราะว่าบางคนด่ากันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยก็ยังรักกันเหนียวแน่นเหมือนเดิมจ้ะ